สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะใหม่ก็มีเสื้อครอปเด็กน้อยอีกหนึ่งแบบมาฝากเพื่อนๆค่ะ เป็นลายตาข่ายด้านล่างแล้วก็ในช่วงข้างบนนะคะ ก็จะเป็นแค่ลายถัก F ค่ะ ผูกหลังนะคะ แล้วก็ผูกคอค่ะ เราก็จะถักกับเข็มทองสองหัวด้านเบอร์ห้าทับศูนย์นะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นก็จะมีกรรไกรค่ะ แล้วก็จะมีเข็มช่วยเก็บปลายไหมนะคะ สำหรับไหมพรมนะคะ ก็จะเป็นไหมคอตตอนนมค่ะ ขนาดสี่พายนะคะ สำหรับไซส์นี้นะคะ จะน้องรอบอก สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วนะคะ หรือว่า ยี่สิบสอง นิ้วก็ใส่ได้ค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆก็ปรับได้นะคะ เราก็จะเริ่มปรับตั้งแต่ช่วงขึ้นต้นชิ้นงานค่ะ เราจะเริ่มปรับตั้งแต่จุดแรกนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลงมือถักไปพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะถักโซ่ขึ้นไปสี่ห่วงโซ่ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ถักพอหนึ่งคอหรือว่าถัก F ลงที่โซ่ที่หนึ่งค่ะ ขึ้นต้นชิ้นงานนะคะ เราเราก็จะถักไปทั้งหมดจำนวน สิบแปด ครั้งค่ะ สิบแปด ห่วงนะคะ ถักโซ่สามแล้วก็ถัก F ลงที่ช่องนี้ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมดจำนวน สิบแปด ครั้งค่ะ ในไซส์นี้นะคะ ก็จะรอบอกประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เราก็จะถักโซ่ให้ได้ความยาวทั้งหมดจำนวน สิบ นิ้วค่ะ เพราะว่าเราจะถักแค่ครึ่งตัวนะคะ แล้วก็ใช้สายถักครึ่งตัวแล้วก็ผูกหลังค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถักไปจนครบทั้งหมด สิบแปด ครั้งแล้วกลับมาเจอกันนะคะ เมื่อเรานะคะ ถักความยาวได้ตามความต้องการแล้วเราก็จะมาขึ้นแถวที่สองกันค่ะ แถวที่สองถักโซ่ขึ้นไปสามค่ะ หลังจากนั้นก็ถัก F ลงไปสามครั้งในช่องโซ่นะคะ ถัก F ลงไปสามครั้งในทุกช่องค่ะ ในช่องแรกนะคะ เราก็จะขึ้นโซ่สามแล้วก็ถัก F ลงไปสามครั้งค่ะ ในช่องถัดไปเราก็จะถัก F ลงไปสามครั้งค่ะ จนจบแถว หลักสุดท้ายนะคะ เราก็ถักลงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงเริ่มต้นก็จะเป็นโซ่สามค่ะ แล้วก็ในหลักสุดท้ายเราก็จบลงตรงนี้นะคะ แถวต่อไปนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่ง พลิกกลับชิ้นงาน แถวนี้นะคะ ถัก X ลงที่ช่องเดิมค่ะ ช่องนี้นะคะ ถัก X ค่ะ หลังจากนั้นถักโซ่ขึ้นไปห้านะคะ ถักโซ่ห้าแล้วข้ามไปสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถัก X ลงที่หลักที่สี่นะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ ข้ามสามหลัก ลงหลักที่สี่ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวค่ะ ช่องสุดท้ายเราก็จะเหลือสามหลักค่ะ ถักโซ่สองนะคะ จากนั้นถักพอหนึ่งคอลงที่โซ่ที่สามค่ะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ แถวที่สามถักโซ่ขึ้นไปห้าค่ะ จากนั้นพลิกกลับชิ้นงาน ถัก X นะคะ ลงที่ช่องนี้ค่ะหลังจากนั้นก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่ไปห้า แล้วก็ถัก X ลงใน ถัก X ลงตรงกลางค่ะ ถักโซ่ห้าค่ะ จากนั้นถัก X ลงตรงกลางนะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบค่ะจากนั้นก็ถักโซ่สองนะคะ แล้วก็ถัก F ลงที่โซ่ที่สามค่ะ ต่อไปนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปห้าค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ ลงช่องนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่ห้า ถัก X คล้องลงในช่อง ถักแบบนี้จนจบแถวค่ะ ปิดงานในแถวที่ห้านะคะ ถักโซ่ไปสองค่ะ จากนั้นก็ถัก F ลงที่โซ่ที่สามนะคะ แถวที่หกค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปห้า พลิกกลับชิ้นงาน ถัก X นะคะ ลงที่ช่องนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ถักเหมือนกันนะคะ ถักไปจนจบแถวค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะ เมื่อได้โซ่ห้าแล้วก็ ถัก X ลงที่โซ่ที่สามค่ะ ไหมก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนถึงแถวที่เก้าค่ะ ตอนนี้เราได้ห้าแถวแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ถักเพิ่มไปอีกสี่แถวนะคะ ในแถวนี้นะคะ ในแถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แถวที่เจ็ด แถวที่เจ็ดเราก็จะถักเหมือนแถวนี้ค่ะ ถักเหมือนแถวที่สองของตาข่ายนะคะ แล้วก็จะถักสลับแบบนี้ค่ะ ถักโซ่ห้านะคะ พลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็ถัก X ลงที่ ห่วงแรกเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะถักเหมือนแถวที่แถวที่สาม ถักเหมือนแถวที่สาม จากนั้น แถวต่อไปก็จะถักเหมือนแถวนี้นะคะ ก็ถักสลับไปแบบนี้ จนได้ลายตาข่ายทั้งหมดจำนวนเก้าแถวค่ะ เมื่อเราถักโซ่นะคะ ที่เป็นตาข่ายจนถึงแถวที่เก้าแล้วนะคะ รวมกับแถวที่เริ่มต้นก็เป็นสิบแถวแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปสามค่ะ เมื่อเราถักโซ่สามแล้วนะคะ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก F ลงไปสามครั้งค่ะ ถัก F ลงไปสามครั้งรวมกับโซ่สามที่ขึ้นไว้ก็เป็น สี่ F นะคะ หลังจากนั้นก็ถัก F ลงทุกช่องนะคะ ถัก F ลงไปสี่ครั้งในทุกช่องค่ะ ช่องสุดท้ายก็จะมี สี่ F นะคะ ถักแบบนี้นะคะ จนจบแถวค่ะ พอหลักสุดท้ายนะคะ เราก็ถักจิ้มลงไปที่โซ่ที่สามค่ะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสาม พลิกกลับชิ้นงาน ในแถวนี้เราก็จะลดหลักนะคะ ถัก F ลงไปช่องแรกค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ลดหนึ่งหลัก ลดสองหลักค่ะ ลดสามหลักนะคะ จากนั้นก็รวบหมดค่ะ แล้วก็ถัก F ลงไปทุกหลักนะคะ จนจบแถว ก่อนที่จะจบแถวนะคะ เราก็จะเหลือไว้สามหลักค่ะ หลังจากนั้นก็รวบหลักนะคะ สองหลัก รวบสามหลักเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็รวบหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักลดหลักสามหลักแบบนี้ เพิ่มไปอีกสามแถวค่ะ ถักโซ่สามนะคะ พลิกกลับชิ้นงาน ถักลงช่องนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รวบหมดค่ะ จากนั้นก็ถัก F ไปจนจบแถวนะคะ จบงานในแถวที่สิบสามนะคะ ลดหลักสามหลักค่ะ จากนั้นก็รวบหมดนะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็ถักลดหลักแบบนี้ไปจนถึงแถวที่สิบห้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่สิบสามนะคะ ลดหลักแบบนี้ถึงแถวที่สิบห้า แล้วเรากลับมาเจอกันในแถวที่สิบหกค่ะ ต่อไปแถวที่สิบหกนะคะ ถักโซ่ไปสามค่ะ พลิกกลับชิ้นงาน แถวที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สามแถวเราจะลดสองหลักนะคะ รวบสองหลักเข้าด้วยกันไปจนถึงแถวที่สิบแปดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ลงทุกหลักค่ะ ปิดงานในแถวที่สิบหกนะคะ เราก็จะเหลือไว้สองหลักค่ะ เราก็จะถักลดหลักสองหลักแบบนี้นะคะ ไปจนถึงแถวที่สิบแปดค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันในแถวที่สิบเก้านะคะ เมื่อเราถักงานได้สิบแปดแถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่สิบเก้า ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งค่ะ พลิกกลับชิ้นงานนะคะ เราก็จะรวบสามหลักค่ะ ลงที่ช่องแรกนะคะ ช่องที่สองค่ะ ช่องที่สามนะคะ หลังจากนั้นก็รวบหมดค่ะ ถักโซ่สามค่ะ ถักโซ่สาม จากนั้นข้ามสองหลักนะคะ ลงหลักที่สาม ถัก X ลงที่หลักที่สาม ถักโซ่สามค่ะ ข้ามสองหลักนะคะ ถัก X ลงหลักที่สาม ถักโซ่สามค่ะ ข้ามสองหลักลงหลักที่สาม ถักไปจนจะจบแถวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลดหลักในช่วงจบงานค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลดหลักช่วงจบแถวนะคะ ก่อนจบแถวนะคะ เราก็จะเหลืออยู่สามห่วงค่ะ เหลือสามหลักนะคะ เราก็จะรวบสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นก็รวบหมดนะคะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้ค่ะ สำหรับช่วงตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ากว้างไปนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะลดหลักเพิ่มไปอีกนะคะ ลดหลักเพิ่มอีก จะลด จะลดหลักช่วงนี้หรือว่าลดช่วงนี้เพิ่มไปอีกแถวก็ได้ค่ะ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆก็ปรับได้ตามความชอบนะคะ ต่อไปก็จะถักสายสำหรับคล้องคอค่ะ สายสำหรับคล้องคอนะคะ เพื่อนๆก็ถักความยาวตามต้องการเลยค่ะเมื่อเราถักความยาวได้ตามความต้องการแล้วนะคะ เราจะถักดอกไม้หรือว่าจะถักสามกลีบหรือว่าตัดปลายไหมเลยก็ได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่าสายเล็กเกินไปนะคะ เราก็วนงานกลับก็ได้ค่ะ เราก็ดึงไหมผ่านห่วง ดึงผ่านห่วงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราค่ะ ก็ปรับตามความชอบค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อปลายไหมอีกข้างนะคะถักโซ่ขึ้นไปให้ได้เท่ากับอีกข้างนะคะ แล้วก็ทำเหมือนอีกข้างค่ะ จากนั้นก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาต่อสายสำหรับผูกด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้ถักไปแล้วหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักข้างนี้กันค่ะ เราก็จะเริ่มต่องานด้านนี้ค่ะ ล็อกปลายไหมก่อนนะคะ เริ่มที่จุดนี้ค่ะถักโซ่ขึ้นไปสามนะคะ จากนั้นถัก F ค่ะ รวบหลักสามหลักเข้าด้วยกันนะคะ เหลือค้างไว้ที่ห่วงเข็มนะคะ เหลือค้างไว้ที่เข็มหนึ่งหลัก หลังจากนั้นในช่องนี้เราก็ถักหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง F นะคะ หลักถัดไปค่ะ ลงที่ช่องนี้ค่ะ เก็บปลายไหมไปด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะรวบสามหลักเข้าด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็ถัก F ลงไปหนึ่งครั้งในช่องเดิมค่ะ ช่องถัดไปนะคะ ถัก F ลงไปหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่งครั้งนะคะ เหมือนหลักนี้นะคะ หลักถัดไปนะคะ ก็จะถัก F ลงไปอีกสองครั้งค่ะ หลักถัดไปนะคะ ถัก หนึ่ง F ค่ะ ก็จะถักสลับ หนึ่ง F กับ สอง F แบบนี้นะคะ ถัก F สองครั้งค่ะ สำหรับช่องนี้นะคะ จะถักลงไปสองครั้งค่ะ จะถัก F ลงไปสองครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ ช่วงนี้ก็ถัก F ลงไปสองครั้งค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ จิ้มลงที่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ หลักถัดไปค่ะ แถวต่อไปนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่ง พลิกกลับค่ะ ถัก X ลงที่ช่องแรกนะคะ จากนั้นถักโซ่ห้าค่ะ เดิมนะคะ เราก็ข้ามสามหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม X ลงหลักที่สี่นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงหลักที่สี่ค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลงหลักที่สี่ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงหลักสุดท้ายนะคะ แถวที่สองเราก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ต่อไปถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งค่ะ พลิกกลับนะคะ ดึงไหมผ่านห่วงค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปถักโซ่ไปห้าค่ะ ถัก X ลงที่ห่วงถัดไปนะคะ โซ่ห้าค่ะ ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่ห้าแล้วก็ X ลงที่ห่วงถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ ถัก X ลงที่ห่วงถัดไป ต่อไปถักโซ่สองนะคะ จบแถวค่ะ ถัก F นะคะ ลงที่ช่องนี้ค่ะ แถวที่สองนะคะ ของตาข่าย ต่อไปถักโซ่ห้าค่ะ พลิกกลับนะคะ ถัก X ลงที่ห่วงนี้ค่ะ โซ่ห้าค่ะ ถัก X ลงที่ห่วงนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่ห้าค่ะ ถัก X ลงช่องถัดไปนะคะ ด้านนี้เราก็จะไม่ลดนะคะ เราจะลดฝั่งนี้ ต่อไปเราก็จะไปแถวที่ห้าค่ะ ถักโซ่หนึ่งแล้วก็พลิกกลับค่ะ เราจะลดฝั่งนี้นะคะ ดึงไหมผ่านห่วง ถักโซ่ห้าค่ะ ในช่วงที่ถักโซ่หนึ่งตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะถักโซ่สองก็ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ลองปรับดูค่ะ ถักโซ่ห้าเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็ถักโซ่สองค่ะ ถักโซ่สองแล้วก็ถัก F ลงที่ช่องนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่ห้าค่ะ พลิกกลับชิ้นงาน ถัก X ลงที่ช่องถัดไปนะคะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ ถัก X ลงที่ช่องนี้นะคะ ในแถวนี้เราก็จะเหลือสองห่วงค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ถักโซ่หนึ่ง พลิกกลับค่ะ ดึงไหมผ่านห่วง หลังจากนั้นก็ถักโซ่ห้าค่ะ ช่องนี้นะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ คล้องลงที่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นถักโซ่สองค่ะ ถักโซ่สองเสร็จแล้วก็ ถัก F ลง ที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็จะได้งานลักษณะนี้นะคะ ถักโซ่ห้านะคะ คล้องลงที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็จะเหลือแค่หนึ่งหลักนะคะ เอาเหลือแค่หนึ่งห่วงค่ะ หลังจากนั้นก็ถักโซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานกลับ ดึงไหมผ่านห่วง เราก็จะพอแล้วนะคะ สำหรับสายที่ผูกด้านข้างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถักโซ่ให้ได้ความยาวเท่ากับอีกข้างค่ะ แล้วก็จะถักใบโพธิ์ดอกไม้หรือว่าไม่ถักแล้วก็ตัดปลายไหมแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากที่เรานะคะ ถักสายอีกข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เสื้อครอปเด็กน้อยนะคะ ผูกคอแล้วก็ผูกหลังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ